เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง คู่หมั้นที่แสนชัง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta หญิงสาวร่างบอบบางที่ยังคงพักรักษาตัวด้วยอาการป่วยเพราะความเครียด ความเครียดที่เข้ามารุมเร้าทั้งเรื่องงานและเรื่องของความรัก ธัญชนกค่อยๆลืมตาตื่น เพราะมีเสียงเปิดประตูเข้ามาในห้อง พร้อมกับเสียงชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังส่งเสียงออดอ้อนจ๊ะจ๋า หนึ่งหนุ่มใบหน้าหล่อเหลานั้นคือคู่หมั้นของเธอเอง อีกหนึ่งสาวคือสาวสวยไฮโซ เป็นลูกผู้ดีมีเงิน กอดแขนคู่หมั้นที่แสนจะเกลียดชังธัญชนก ทั้งคู่เข้ามาในห้องพร้อมกับรอยยิ้มกรุ้มกริ่มที่แสนมีความสุข ซึ่งต่างจากเธอที่กำลังให้น้ำเกลือและยา เพื่อให้เธอได้พักผ่อนคลายเครียด แล้วนี่อะไร อ้าว นั่นคุณนกตื่นแล้วค่ะ อินทุอรบอกรชานนท์ด้วยรอยยิ้มแพรวๆปนเยาะเย้ยนิดๆ เจ้าของห้องตื่นมาพบเธอกับรชานนท์พอดิบพอดี ตื่นแล้วหรอ พอดีอินเขาอยากมาเยี่ยมเธอนะ รชานนท์เองก็ทำเสียงเยาะหยันใส่เธอเช่นกัน คนใจร้ายคนนี้เกลียดเธอ เพราะที่เขาต้องจำใจยอมมั่นกับเธอก็เพราะพินัยกรรมเท่านั้น แต่เธอกลับยินยอมทำตามพินัยกรรมของพ่อที่เขียนออกมาแบบนั้น แม้จะรู้ดีว่าเขารชานนท์จะไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ แต่เธอก็รักเขาตั้งแต่ตอนที่เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เธอต้องมั่นกับผู้ชายคนนี้ แต่เขาต่างหากที่เป็นคนไม่อยากมั่น เขามีข้ออ้างต่างๆนานา ซ้ำยังเอาผู้หญิงที่บอกว่าเธอว่าเหมาะและคู่ควรกับเขา ทั้งที่เธอก็มีดีไม่ต่างกัน ไหนล่ะคะของเยี่ยม ธัญชนกกัดฟันถาม ทั้งที่เธอต้องทำใจให้นิ่ง เพราะรู้ว่าราชานนท์ต้องการจะยั่วให้เธอโกรธ และถ้าเธอโกรธ เขาจะพอใจ นี่ค่ะ อินทุอรเดินข้ามห้องไปหยิบผลไม้ที่ถูกจัดแต่งในตะกร้าสานอย่างดี ติดโบพร้อมข้อความที่ขอให้หายดีเร็ววัน มาวางให้เธอบนตัก หญิงสาวพยายามปั้นยิ้มอย่างยากเย็น แล้วเงยหน้าขึ้นมามองอินทุอรซ้ำ ท่าทางของหล่อนยังยิ้มท่าทางเยาะเย้ย ขอบคุณนะคะ แต่ทีหลังไม่ต้อง จบคำพูดนั้นกระเช้าผลไม้ก็ถูกขว้างออกมา ที่คนทั้งคู่ทันที อินทุอรกรีดร้องลั่นด้วยความตกใจ ส่วนราชานนท์นั้นก็ตกใจด้วยเช่นกัน นก ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ อินเขาอุตส่าห์ยังพูดไม่ทันจบ เธอก็ส่งเสียงอย่างเกรี้ยวกราด ไม่ต้องทำมาเป็นมาเป็นห่วงเป็นใย ในเมื่อเธอมันร้อน มันร่านถึงขนาดจะมาหาพี่นนท์ถึงที่นี่ ถามจริงๆเถอะว่าอยากมาเยี่ยม หรืออยากจะมาหาผัวกันแน่ ไม่ได้ด่าเปล่าๆ ธัญชนกยังปาข้าวของที่อยู่ใกล้มือใส่คนทั้งคู่อีกด้วย นก หยุดนะ ไม่หยุด พี่นนท์จะทำไม เคยบอกผู้หญิงคนนี้หรือยังล่ะ ว่าถ้าเขามายุ่งกับพี่นนท์แล้วมันจะเป็นยังไง พี่นนท์น่ะก็จะเหลือแต่ตัวถ้าผิดจากพินัยกรรม เพราะยังไงนกก็จะไม่ยอมถอนมั่นอย่างเด็ดขาด ยังไงก็จะยอมตายกันไปข้างหนึ่ง เธอพูดออกมาราวกับจะคำรามใส่เขา เพราะเธอจะไม่มีวันยอมให้คนที่เธอรักไปเสวยสุขกับผู้หญิงคนอื่น แม้เธอจะไม่ได้ ก็ไม่มีใครสมควรจะได้ทั้งนั้น อินทิอินทุอรหันมาหารัชชานนท์ คุณนนท์คะ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดคือเรื่องจริงงั้นหรอคะ สาวงามหันมาถามคู่ควงเสียงแหลม เธอเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ยิน ขณะที่ราชานนท์กำลังอึ้งตอบไม่ถูก ธัญชนกจึงเป็นฝ่ายตอบออกมาเสียแทน ก็ใช่น่ะสิ <laughs> ท่าทางรักกันนักรักกันหนานี่นะ ไหนล่ะคะ รักกันมีแต่ตัวก็รักได้ ไม่ใช่หรือไง แล้วยังจะกลัวอะไรอีกเล่า คราวนี้ธัญชนกเป็นฝ่ายถามกลับตอบไปบ้าง รอยยิ้มเยาะเย้ยกลับมาแปะติดอยู่บนใบหน้าของเธอเสียแทน ราชานนท์ไม่ยอมตอบ พูดไม่ออกละสิ ออกไปนะ ออกไปทั้งคู่เลย ฉันจะได้นอนพักสักที เธอไม่ออกปากไล่แค่เพียงอย่างเดียว แต่ยังปาหมอนปาข้าวของไล่ออกมาอีกด้วย เดือดร้อนพยาบาลต้องเข้ามาช่วยไล่ต้อน หนุ่มสาวพราวสวาทออกไปจากห้องนั้นด้วย มันคือเรื่องจริงหรอคะนนท์ ทำไมคุณไม่ตอบอินล่ะคะ เธอพยายามจะเค้นหาคำตอบจากเขา ใช่ที่คุณได้ยินน่ะ มันไม่ผิดหรอก ผมถึงทำทุกอย่างให้เยนั่นมันยอมถอนหมั้นจากผมยังไงล่ะ รัชานนท์พูดอย่างโกรธแค้น เขายอมรับว่าเขาไม่ชอบธัญชนก มาแต่ไหนแต่ไรเพราะมีเรื่องมาเก่าก่อน แต่พินัยกรรมนรกนั่นมันดันบังคับให้เขาต้องหมั้นกับคู่หมั้นที่เขาแสนชัง คุณกลับไปก่อนเถอะ ผมจะเดินไปส่งที่รถ แล้วก็ขอโทษด้วย เรื่องผลไม้นั่น อินทิออน จำใจต้องยอมทำตามเมื่อเขาไปส่งอินทุออน หญิงไฮโซก็บิดปากอย่างเคืองแค้น หล่อนกะว่าจะหนีร้อนมาพึ่งเย็น กะจะจับรัชานนท์ให้ได้ เพราะเขาทั้งหล่อทั้งรวย แต่เรื่องดันมาติดอยู่ที่คู่หมั้นของเขาซะได้ อินทิออนได้แต่เซ็ง จึงจำเป็นต้องหาที่ระบาย ส่วนทางด้านของรัชานนท์นั้นที่กลับมาถึงห้อง เขาได้พบกับคุณหมอ ที่เพิ่งจะสั่งยาให้คนไข้ที่เข้ามานอนพักรักษาตัวด้วยอาการเครียดจัด กลับต้องเครียดหนักกว่าเดิม เออ คุณรัชานนท์ หมอว่าคุณอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่า รอให้คุณธัญชนกเธอหลับก่อนดีกว่านะครับ ท่าทางเธอจะเครียดมาก คำพูดนั้นมีคำตำหนิแฝงอยู่ด้วย พยาบาลออกมาแจ้งว่าตอนนี้ธัญชนก ได้รับการทำแผลเรียบร้อยแล้ว และค่อยๆหลับลงแล้ว มันยิ่งทำให้ชายหนุ่มถึงกับ สงสัย บาดแผลอะไรเหรอครับ พยาบาลวัยกลางคนค้อนเขาหนึ่งขวับอย่างอดใจไม่ไหวก่อนจะก้มหน้าหลบตอบอ้อมแอม รอยแผลจากเข็มน้ำเกลือนะคะ เพราะเธออาละวาดเมื่อสักครู่ยังไงล่ะคะ ข้อความแถลงไขนั้นทำให้หมอต้องสะกิดพยาบาลให้สงบปากสงบคำก่อนที่จะดู ก่อนที่พยาบาลจะถูกคอมเพลน แต่สิ่งที่เธอพูดมันก็คือเรื่องจริงทั้งนั้น เธอหลับแล้ว ผมเข้าไปได้แล้วใช่ไหม หมอบอกเองนี่นา ว่าถ้านกหลับผมถึงจะเข้าไปได้ หมอจึงจำใจต้องยอมอนุญาต และเมื่อราชานนท์ได้เห็นคู่หมั้นที่แสนชังของเขาหลับลงแล้ว เขาจึงขมวดคิ้ว จ้องมองข้อมือของเธอที่มีรอยบาดแผลยังเห็นได้ชัด ใบหน้าที่หลับยังมีรอยขมวดคิ้ว เขารู้ว่าเธอรักเขา และเขาก็ชอบใจเวลาได้ยั่วโมโหเธอ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ เรื่องมันก็นานมาแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อ เพราะแม่ของเขาสงสัยว่าการตายของพ่อของเขาเกิดจากการหักหลังกันของพ่อของธัญชนก แต่ไม่รู้ว่าทำไมพินัยกรรมของพ่อถึงได้ระบุอย่างชัดเจนว่าเขาจะต้องหมั้น และแต่งงานกับเธอเท่านั้น ข้อนี้เขาเองก็ไม่เข้าใจ และแน่นอนว่าถ้าเขา จะถอนหมั้นกับธัญชนกก็ต้องยอมถอนหมั้นด้วยตัวของเธอเอง ไม่อย่างนั้นถ้าเขาถอนหมั้นแต่เพียงฝ่ายเดียว บริษัทของพ่อของเขาก็จะถูกโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างไปเป็นของการกุศลหลังจากทุกอย่างถูกขายทอดตลาดแล้ว และเขาเองก็จะไม่ยอมให้มันเป็นไปแบบนั้นโดยเด็ดขาด เพราะเขากำลังกอบกู้มันขึ้นมาด้วยมือของเขา นก มีเสียงใครคนหนึ่งดังขึ้น ทำให้ราชานนท์ต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง ก่อนที่เขาจะขบกรามด้วยความไม่ชอบใจเป็นอย่างมาก พัชระ หนุ่มนักธุรกิจ ลูกพี่ลูกน้องของธัญชนกนั่นเอง หมอนี่ถือดอกไม้และยาบำรุงมาเต็มไม้เต็มมือ และไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่าไอ้หมอนี่มันแอบชอบเธอ เขารู้ตื้นลึกหนาบางของเจ้าหมอนี่ดี พัชระรีบวางของลงบนโต๊ะก่อนจะถลาลงมาข้างเตียง นก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ และนี่มันแผลอะไร พัชระหันมาถามเขาแววตาของมันมีแววเดือดดาลเพราะรู้ว่าราชานนท์ไม่ได้รักไม่ได้ชอบธัญชนกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ที่ทนอยู่ก็เพราะพินัยกรรม หมอห้ามรบกวนนกเพิ่งหลับ จริงอย่างที่ราชานนท์ว่า เพราะนางพยาบาล รีบเข้ามาดูสถานการณ์ทันที เพราะรู้ว่าชายหนุ่มทั้งสองก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ขออภัยที่รบกวนนะคะทุกท่าน ห้ามเยี่ยมนะคะ คนไข้ต้องการพักผ่อน พัชราชักสีหน้าใส่พยาบาลวัยกลางคน ก่อนจะจ้องกลับมาที่ราชานนท์อย่างกินเลือดกินเนื้อ แต่ทั้งคู่ก็ต้องยอมออกมาจากห้องของผู้ป่วย พัชระแค่ทิ้งโน้ตเอาไว้ว่าจะมาเยี่ยม แต่ราชานนท์ยังคงนั่งเฝ้าเธออยู่เพียงคนเดียว แม้ในใจของเขาจะแสนชังเธอแต่อีกใจหนึ่งเขากลับคิดถึงแต่เธอเท่านั้น และเมื่อธัญชนกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง จึงต้องมีอันแปลกใจที่เห็นเขายังคงเฝ้ารอเธอ เขาไม่มีคำตอบให้ แต่เขาก็ไม่เคยนอกใจ หน้าที่ดูแลคู่หมั้นถูกสาวใช้ทำหน้าที่แทน เขาออกไปข้างนอกเพราะอินทุออินทุอรโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเขา เนื่องจากหล่อนเมาหนักไม่สามารถขับรถกลับบ้านได้ตัว ด้วยตัวเองได้ ต่างคนต่างเมาสรุปสุดท้าย เมื่อเนื้อแนบเนื้อในที่อโคจร มันก็ทำให้ทั้งคู่ต้องจบลงที่โรงแรม ตามแต่จะบอกแท็กซี่ว่าจะไปจบที่ม่านรูดม่านไหน อินทุอรจงใจจะจับเขาและรัชชานนท์ก็มีความต้องการอยู่เช่นเดียวกัน แต่เขาดันเห็นภาพนั้นเปลี่ยนไปเป็นอีกคน ภาพที่เขาเห็นคืออินทุอร เป็นภาพของธัญชนก อาจเพราะตลอดเวลาคู่หมั้นสาวอยู่กับเขา เขาอาจจะรำคาญไปบ้าง แต่สุดท้ายกลายเป็นเขาเองที่ทนไม่ได้ แทนที่เขาจะจูบตอบกับอินทุอร เขากลับลุกพรวดพราดจากเตียงที่รองรับคู่รักเซ็กนับไม่ถ้วนออกมา นนท์ นั่นคุณจะไปไหนล่ะคะ อินทุอร แทบจะหายเมาตอนที่ถาม ผม ผมจะกลับบ้าน เขารีบหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อเรียกแท็กซี่อีกครั้ง ไม่สนใจว่าอินทุอรที่กำลังโกรธจัด เพราะหล่อนเกือบจะทำความฝันและความหวังของตนเองให้เป็นจริง ราชานนท์พาตัวเองนั่งแท็กซี่กลับมาถึงบ้าน ตื่นขึ้นมาจึงเห็นว่าธัญชนกได้กลับมาที่บ้านแล้ว และเธอก็มาพร้อมกับพัชระ เขาชักจะไม่ชอบใจเสียแล้ว รัชนกเดินหนีเข้าไปอีกทาง หลังจากพัชระขอตัวกลับบ้าน ทำให้คนหวงคู่หมั้นนึกโกรธ ทั้งที่เขาเองก็ทำเรื่องให้เธอเสียใจอยู่เสมอ นก ทำไมไม่โทรศัพท์ให้พี่ไปรับ รัชนกกลับมานั่งบนเตียงของเธอ ท่าทางพี่นนท์คงจะไม่ว่าง ได้ข่าวมาว่าเมา กลับมาเนื้อตัวมีแต่กลิ่นเหล้าเคล้าน้ำหอมกลิ่นผู้หญิงฉุนๆ เขานึกเคืองขุ่น เพราะแม้ว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นจริง เขาก็ไม่ได้นอกใจเธอเลยแม้แต่นิดเดียว มันจะมากไปแล้วนะ พี่แค่เมา ไม่ได้มีอะไรกับใครทั้งนั้น ยิ่งพูดเหมือนยิ่งแก้ตัว ธัญชนกได้ยินดังนั้นจึงยิ้มเยาะ เหรอคะ บอกทำไมคะ ใครอยากรู้ เธอหันหลังให้เขาแล้วคว้าชุดออกมา เตรียมจะอาบน้ำเพื่อไปทำงาน ทั้งที่หมอสั่งห้ามไม่ให้เธอทำงาน รัชชานนท์ชักจะฉุน เขาเดินเข้ามากระชากมือเธอ จนหญิงสาวที่เพิ่งหายป่วยกระแทกอกของเขา ว้าย อะไรกันเนี่ย เจ็บนะพี่นนท์ เขาแสยะยิ้มดวงตาวาวโรจน์อย่างไม่อาจควบคุมอารมณ์ได้ พี่มันคนขี้โมโห คงไม่เหมือนไอ้พัชระหรอก มันเองก็ทำท่าจะตีท้ายครัวพี่เหมือนกันนี่นา ทำท่าทำทางอย่างกับจะหวังดี ถามจริงเถอะ คนอย่างมันน่ะหวังอะไรกันแน่ เขาถามจนชิดใบหน้าของเธอ ทำเอาหญิงสาวชักจะไม่ชอบใจเสียแล้ว เธอพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นเขาก็ยิ่งไม่ปล่อย จนเธอสะบัดแขน เล็บคมๆตวัดโดนใบหน้าของเขา ต่างคนต่างตก ต่างคนต่างตกใจ แต่เธอคงไม่ยอมง่ายๆ เธอรีบหนีก่อนที่เขาจะคลั่ง อย่า อย่า ร้องได้เพียงแค่นั้น ชายหนุ่มร่างใหญ่ก็ปิดปากด้วยจุมพิตที่แสนดุดันของเขา นี่เป็นจูบแรก จูบที่บ่งบอกถึงความหึงหวง เขาโกรธที่เธอไม่ยอมปล่อยเขาไป เขาโกรธที่พ่อของเธอทำกับพ่อของเขา และเขาโกรธที่เธอเห็นพัชระมันดีกว่าเขา ทั้งที่เขาเองก็ดูแลเธอไม่ต่างจากมัน จูบของเขาดุดัน แม้มันจะให้รสชาติหวานปนคาว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแรงบดขยี้ริมฝีปากนั้น มันทำให้หญิงสาวถึงกับปากแตก เธอเจ็บและพยายามต่อต้าน กระทั่งเธอตบเขาได้สำเร็จ เพื่อเรียกสติ แต่ราชานนท์กลับไม่สนใจ เขากดเธอลงบนเตียง เพราะแรงตบนั้นยิ่งทำให้เขาโมโห แล้วลงมือล่วงเกินเธอ เสียงเสื้อผ้าขาดและเสียงกรีดร้องของเจ้านายสาว ทำให้ละออรีบวิ่งเข้ามาดู ว้าย ตายแล้วคุณนกขา เสียงนั้นทำให้ราชานนท์ตกใจก่อนจะมีสติ เขาเห็นทันชนกร้องไห้ปากของเธอบวมมีเลือดซึม เสื้อผ้าก็ยังขาดวิ่น เธอสะอื้นผวาเข้าหาละออ ผู้ที่เข้ามาช่วยเธอไว้ ให้รอดพ้นจากมือมารที่คอยแต่จะทำร้ายเธออยู่ร่ำไป รัชชานนท์ยกมือเช็ดปากของเขา มันยังคงมีเลือดจางๆของเธอติดอยู่ เขาจึงทำอะไรไม่ถูก ละออจ้องหน้าเขาด้วยสายตาตัดพ้อ ขณะที่กอดทันชนกเอาไว้ นั่นทำให้เขาไม่กล้าสู้หน้าใครๆได้อีก ได้แต่พลุนพลันออกจากห้องนั้นไปเสีย เขาทำใจไม่ได้ ทั้งที่ปกติเขาก็ไม่ได้เป็นคนหุนหันพลันแล่นแบบนี้ นี่เขาเป็นบ้าอะไรไปแล้ว และแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านนั้นอีกเลย ทั้งๆที่เขาจะต้องอยู่ที่นี่ แต่ทว่าเขาจำเป็นต้องกลับมาเพราะทนายความโทรศัพท์ตามให้เขากลับมาอีกครั้ง เมื่อเขามาถึงเขาก็พบพัชระอยู่ที่นี่ด้วย มันทำหน้าสาแก่ใจ ท่าทางของมันดูจะเยาะเย้ยเขา ก่อนที่เขาจะได้เจอกับทนายความและธัญชนก ที่รอเขาอยู่ที่ห้องทำงาน มันดูมิดชิด และเป็นการเป็นงาน มีอะไรหรือครับคุณทนาย เขาถาม หลังจากที่เขาเบือนหน้ามาจากใบหน้างดงามที่พยายามจะหลบตาเขา เออ คุณ คุณธัญชนกมีความประสงค์จะถอนหมั้นนะครับ ไม่ทราบว่า เขาถลึงตาโตโดยไม่ปิดบังเลยด้วยซ้ำว่าเขาไม่พอใจ เขาตบโต๊ะดังปัง จ้องหน้าธัญชนกราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ พี่ไม่ถอนหมั้น คำนั้นของเขาทำให้เธอถึงกับตกใจ แต่รีบเก็บอาการตกใจนั้นเอาไว้อย่างมิดชิด ทำไมล่ะคะ ในเมื่อพี่นนท์เองก็รอที่จะถอนหมั้น นี่ไงคะ นกจะถอนหมั้นแล้ว พี่นนท์จะรออะไรอีก เธอต่อตากับเขาอย่างไม่คิดจะยอมแพ้ แต่เขาเองก็ไม่ยอมด้วยเช่นกัน มันเป่าหูนกงั้นหรอ เขาชี้ออกไปข้างนอก ทำให้เธอรู้ว่าเขาหมายถึงพัชระ ทำไมต้องเอาแต่โทษคนอื่นด้วยล่ะคะ มันเยาะเย้ยพี่ คราวนี้เธอจึงยิ้มเยาะเขาบ้าง อ๋อ พี่นนท์ก็เลยคิดว่าพี่พัชระเขาจะเกลี้ยกล่อมนกอย่างนั้นหรอคะ เขาคำรามในลำคอ เพราะบริษัทของมันกำลังจะล้มละลาย และถ้ามันไม่รีบเคลมนกในตอนนี้ มันก็จะไม่มีสมบัติมากู้บริษัทของมันคืนนะสิ เขาบอกข้อมูลที่ได้รู้มาทั้งหมด เขายิ้มเยาะไม่เห็นธัญชนกถึงกับหน้าซีด จริงไหม คุณทนาย เขาหันไปถามทนายความสูงวัย ทนายคนดังขยับเนคไทอย่างอึดอัด ได้ยินมาเหมือนกันครับว่าเป็นเช่นนั้น คุณหนู และข้อมูลนั้นก็ทำให้ธัญชนกได้แต่อึ้ง พัชระทำท่าเหมือนหวังดี ในชีวิตของเธอไม่เคยเจอใครที่มาดีกับเธอ หวังดีกับเธอเลยหรือนี่ หญิงสาวทรุดลงกับโซฟา รู้สึกวิงเวียนเหมือนจะเป็นลม ว้าย คุณหนู ละออรีบเข้ามาหาคุณหนูของตน คุณทนายกลับไปเถอะครับ ผมไม่ถอนหมั้นหรอก เขาไล่เอาดื้อๆ ไม่คำนึงถึงมารยาทด้วยซ้ำ ในขณะที่เขารีบอุ้มคนที่อาการไม่ดีขึ้นห้องนอนของเธอ ปล่อยนะ ธัญชนกพยายามจะดิ้น แต่เขากลับดุเธอ เพราะไม่อยากให้เธอตกจากอ้อมแขนของเขา แม้จะเกลียดชังแต่ในใจลึกๆก็ยังคงเป็นห่วง ละออรีบวิ่งตามมาพะเน้าพะนอเจ้านายสาว อดระแวงรชานนท์ไม่ได้ ทั้งๆที่เขาก็คอยอยู่ใกล้ๆไม่ยอมห่าง พออาการดีขึ้นบ้าง เธอก็ค่อยๆลืมตามองคนที่เอาแต่เฝ้าอยู่ไม่ห่างไปไหน ทำไมยังอยู่อีกล่ะคะ แล้วคุณหนูไฮโซของพี่นนท์ล่ะไปไหนเสีย เขายิ้มมุมปากอย่างรู้ทัน ถามถึงทำไม ห่วงพี่หรือไง เธอถึงกับแก้มแดงปลั่ง เปล่าสักหน่อย เขาหายใจพรืดพร้อมกับเสียงหัวเราะหึ่มๆ เวลางอนก็น่ารักดีเหมือนกัน เขานั่งลงบนเตียงข้างๆเธอ อยากให้พี่แสดงความบริสุทธิ์ใจไหมล่ะ ก็แต่งงานซะเลยสิ เขาท้า มันทำให้ธัญชนกทำอะไรไม่ถูก นี่เขาเป็นอะไรของเขากันล่ะ ผีเข้าสิงหรือไงอยู่ๆก็ชวนแต่งงาน พี่นนท์มีแผนอะไรกันแน่ เขายิ้มกว้าง นกคิดว่าพี่มีแผนอะไรล่ะ เธอเองก็คิดไม่ออกแต่ก็เดาไปเรื่อยเปื่อย พี่นนท์อยากจะชนะพี่พัชระงั้นหรอคะ เขาบิดปากทำท่าเหม็นเบื่อ ไอ้บ้านั่นมันไม่มีวันตามพี่ทันหรอก เธอทำเสียงชิเบาๆ หลงตัวเองชะมัด เขากลับจ้องเธอเขม็ง ห่วงคู่หมั้นต่างหาก คำพูดของเขาเหมือนล้อเล่น ทว่าหญิงสาวกลับไม่พบท่าทางล้อเล่นนั้นเลยจากเขา พี่จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เรื่องแต่งงานของเรา เขาพูดเหมือนบังคับไม่ใช่ยื่นข้อเสนอ แต่พี่นนท์ไม่ได้รักนกซะหน่อย เขายักไหล่ แล้วพ่อของพวกเราบังคับเราทำไมกัน เขาถามเธอกลับ และเธอก็ตอบ พ่อบอกว่าพี่นนท์เป็นคนดี พี่นนท์เคยดูแลนกเมื่อตอนที่นกยังเป็นเด็ก แต่ความทรงจำนั้นเขากลับจำไม่ได้ แต่ธัญชนกกลับจำมันได้ดีอย่างขึ้นใจ เขาช่างดีกับเธอเหลือเกิน เขาคอยปลอบใจตอนที่เธอร้องไห้ แบ่งขนมให้ตอนที่เธอยังเด็กมาก เธอรักเขาตั้งแต่วันนั้น แต่ดูเหมือนแม่ของราชานนท์จะไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ พี่จำไม่ได้ เขาสารภาพและเธอก็ค่อยๆเล่าให้เขาฟัง พ่อของเธอเยินยอรัชชานนท์ให้เธอฟังเสมอ จนเขาต้องนึกทบทวนคำบอกเล่านั้นใหม่ เพราะสิ่งที่เธอเล่าขัดแย้งกับคำบอกเล่าของแม่ของเขามาก ตอนที่พี่นนท์ไปเรียนที่อังกฤษ พ่อของพวกเราสนิทกันมากเลยล่ะค่ะ เธอเล่าอย่างเศร้าใจก่อนจะเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง พี่นนท์ไม่อยากมั่นกับนกก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะนกเข้าใจ แต่เขากลับนิ่งเฉยก่อนจะเอาแต่จ้องตาเธอ อย่างกับเขาจะไม่มีวันมองมันได้อีก ก็ดีนะ เลิกมั่นไปเลยก็ดีเหมือนกัน คำพูดของเขาทำให้ธัญชนกรู้สึกใจหาย แต่งไปเลยนั่นแหละง่ายดี เขาบอกแล้วรวบตัวเธอเข้ามากอดไว้เสียแทน เขาหัวเราะเบาๆเมื่อเธอจ้องตาเขาตาโตๆด้วยความตกใจ ก่อนจะหลบเมื่อเขาจงใจก้มลงมาเพื่อจูบเธอ ไม่นะ ก็ไหนว่าจะพูดแค่ อืม ไม่ทันได้พูดจบคำเธอก็ถูกจูบอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นจูบที่แสนดูดดื่มและโหยหา ทำเอาหญิงสาวอ่อนไหวทั้งร่างกายและจิตใจ ยินยอมให้เขาทำตามใจทุกอย่างแต่โดยดี ก็ไหนว่าเกลียด เธอคิดในใจ รีบหอบหายใจจนตัวโยน เมื่อเขามีโอกาสปล่อยให้เธอ ได้หายใจหายคออีกครั้ง แต่เขากลับกดเธอลงบนเตียง สบตาเธอด้วยสายตาที่ถวิลหารักใคร่ พี่ลืมไม่ลง ไม่ว่าพี่จะทำอะไรกับใคร พี่ก็เอาแต่คิดถึงนก แบบเนี้ยมันเรียกว่ารักได้หรือเปล่า เธอจ้องเขากลับอย่างไม่อยากจะเชื่อ พี่นนท์รักนกหรอคะ เขายิ้มมุมปาก เริ่มหาเสถาเลยกับเนื้อตัวนุ่มนิ่มของเธอ เขาทั้งกอด รัด ฟัดเหวี่ยงอย่างอดใจไม่ไหว สรุปสุดท้ายเขาก็บอกออกมา คงอย่างนั้นมั้ง พูดจบก็จูบจนเธอแทบลืมหายใจ เรื่องอื่นค่อยว่ากันอีกที เพราะเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องของอนาคต แค่ต้องใช้เวลาปรับตัวเข้าหากัน แต่ตอนนี้เขาอยากเป็นเจ้าของของเธอทั้งหมด ทั้งตัวและหัวใจ เสียงครวญครางของเจ้านายสาวทำให้ละออยิ้มกริ่ม รู้แล้วว่าทั้งคู่ต่างยินยอมพร้อมใจ และพร้อมจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน หวังว่าเจ้านายที่ล่วงลับไปแล้วคงจะพอใจ ที่คู่หมั้นแสนชังจะกลายเป็นคู่รักที่แสนรักกันได้สักที จบแล้วนะคะ คู่หมั้นแสนชังนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ฝาก กดติดตามเนาะ แล้วก็ กดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ เวลาตาลงนิยายก็จะได้ไม่พลาดเนาะ แล้วก็สำหรับ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะ ในช่องของตานะคะ นิยายฟังฟรีทุกเรื่องนะคะ แค่เข้าไปใน playlist เนาะ ตาไม่ได้ลบนิยายเรื่องไหนทิ้งนะคะ ก็เข้าไปชมกันได้เลยแบบฟรีๆนะคะ แค่ชมผู้สนับสนุนให้ตาบ้าง ตาจะได้มีมีเงินเอาไว้ใช้จ่ายเนาะ ไหนจะค่ายาของพ่อตาที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ จิปาถะค่ะ เนาะ เพราะว่าตาก็ไม่ได้มีเงินเดือนนะคะ มีแค่ รายได้จาก YouTube นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าตาสู้ช่องใหญ่ๆเขาไม่ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตาทำงานนี้ด้วยตนเองนะคะ ทั้งหมดเลยโดยไม่มีแอดมินนะคะ ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ให้ตาด้วยนะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตาเหมือนเดิมนะคะ ตาขอปิดคอมเมนต์นะ เพราะว่า เดี๋ยวโดนบูลลี่อีกเรื่องเสียงนะคะ เรื่องโน้นเรื่องนี้บางที ตาก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยที่จะมาถูกด่ามาอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เพราะเขาไม่ได้เข้าใจตาทุกเรื่องนะคะ คนเรา มีร้อยคนความชอบก็ร้อยอย่าง ความเกลียดก็ร้อยอย่างนะคะ ก็ขอบคุณก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าที่มีความปรารถนาดีๆให้กับตานะคะ แบ่งปันกันเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ